ต้องบอกเลยว่า เรากำลังคิดท่าเด็ดๆที่มันจะอุ้มมะพร้าวไปได้ด้วยและมันต้องมีมือหนึ่งเผื่อเราต้องเบรกไงถ้ามันต้องเบรกจริงๆนะคุณทิ้ง GoPro ปล่อย GoPro ไปเพราะอย่าซื้อใหม่ได้โหเงินเยอะแยะไม่เป็นไร
ไม่ กูปล่อยอันนี้ใช่ใช่ใช่ คือถ้าเกิดว่ามี emergency ทิ้ง GoPro
ทิ้ง GoPro อย่าทิ้งมะพร้าว
อ๋อโอเคครับมะพร้าวต้องเก็บไว้เป็นแต้ม
โอเค โอเค
แหมเรียกว่าหวงลูกมะพร้าวเท่าชีวิตเลยนะครับเนี่ยพาเวล
ลุกด้วยค่ะ เพราะว่าต้อง
เอานั่นพูดไม่ทันขาดคำพาเวลทำมะพร้าวร่วงลงไปลูกหนึ่งแล้วนะครับโอ้โหเพื่อนๆส่งเสียงเชียร์เอ้ยส่งเสียงโห่กันใหญ่เลยโอ้โห
มะพร้าวตกมะพร้าวตก
อย่าเพิ่ง
ลบคะแนนลบคะแนน
เก็บได้ ยังไม่ทันได้เริ่ม
ลบคะแนนแล้ว ตายแล้วตาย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 แล้ว
จะชนะยังไงเนี่ย
ไม่ต้องเล่นละมั้ง
เดี๋ยวเรากลับมาแป๊บหนึ่งนะ
อยู่แต่บ้านมันจะไม่ค่อยอินมา outing ให้ฟิน